สวัสดีครับผมเซลมันนะครับแอดมินเพจจากเพจ ISUZU เอกชัยนะครับวันนี้ผมจะพาลูกค้ามาชมรถที่กำลังจะส่งมอบลูกค้านะครับแต่งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับเหลือแต่ทำความสะอาดว่าเป็นรุ่นไหนนะครับลูกค้าจาก เพจเรานี่เองนะครับ มาครับมาชมตัวรถครับ รุ่นนี้นะครับเป็น4ประตูตัวเตี้ย LDA นะครับสีดำนะครับลูกค้า เดี๋ยวไปดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับพร้อมตัวหนังสือ ISUZU นะครับ ก็มีไฟ daylight นะครับไฟส่องสว่างตอนกลางวันแล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกด้านหน้าครบนะครับ มาดูด้านข้างครับด้านข้างมาเชิญชมด้านข้างครับลูกค้า ด้านข้างลูกค้าตัวนี้ก็คือจะใช้ Pro Max นะครับ ก็คือเป็นลูกค้าเลือกมาเป็นเวล D1 นะครับกรอบ18นะครับยางแก้มเตี้ยตัวนี้พร้อมจัดทรงให้นะครับจัดทรงฟรีนะครับ ก็คือหน้า3หลัง2เนาะนะครับ มา ครับอ่านดูภายในกันนิดนึงนะครับ ดูภายในกันนิดนึงนะครับ ภายในนะครับ ด้านภายในนะครับ ก็จะปีหน้าจอสัมผัสนะครับขนาด7นิ้วนะครับ เกียร์ก็จะมี6 speed เนาะเกียร์รถนะครับ ตัวนี้จะเน้นที่ภายนอกครับเพราะว่าเราแต่งมาแล้วอยากให้ลูกค้าชมภายนอกก่อน นะครับภายในก็ออปชั่นก็จะครบอยู่แล้วของ Isuzu นะครับ ดูภายนอกครับ ด้านหลังนะครับ มาชมมานะครับ ดูรอบคันนะครับ ครับฝากระโปรงด้านหลัง ตัวกล้องหลังก็จะ built-in กับมือเปิดฝากระโปรงด้านหลังนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะตัวนี้มีกันชนท้ายให้นะครับ เป็นกันชนท้ายให้เรียบร้อยเลยนะครับ โอเค ด้านนี้ด้านหลังนะครับของลูกค้าอันนี้โหลดแล้วนะครับจะดู หล่อๆหน่อยนะครับ มาดูด้านข้างอีกที นะครับตัว LDA นะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างด้วยนะครับไฟเลี้ยว กระจกมองข้างแต่ถ้าเป็นตัว S นี่ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ตัวรถนะครับท้าย แคปโฟ โอเคครับอันนี้จัดทรงเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ทำความสะอาด โอเคนะครับลูกค้ารุ่นนี้ก็เป็นขอย้ำอีกทีนะครับเป็น4ประตู LDA ตัวเตี้ยนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 786,000 บาทสำหรับลูกค้าที่ จะถามกันเยอะเลยต้องดาวเท่าไหร่หรือว่าทำงานประกอบอาชีพตัวนี้ผ่านไหมได้ไหม ลูกค้าถามมาเลยครับดาวเท่าไหร่เดี๋ยวเราจัดให้เดี๋ยวเราดูให้เป็นเคส by case ไปนะครับว่า จะแบบไหนที่เหมาะสมกับลูกค้านะครับ อันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่าอยากจะมาชมรถตัวจริงนะครับของเราจะเป็นสต็อกรถด้วยเนาะข้างหลังเนาะที่แนะนำไปหลายคลิปแล้วเนาะ ของเราก็คือจะอยู่เอกชัย101ครับหรือว่าเข้ามาหาแล้วก็ ถามได้เลย หรือว่าติดต่อได้เลยบอกติดต่อเซลมันได้นะครับ จากเพจ ISUZU เอกชัย ถ้ามาจากเพจเรามีของแถมพิเศษให้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่อีกทีนะครับ ขอบคุณครับลูกค้าครับ